โทรใหม่นะ
หนูอยากออก Horwang Sisters ค่ะ
ลูกสาวค่ะคาริสาค่ะ
สวัสดีค่ะคริสาหอวังค่ะ เนี่ยเวทีแม่เนี่ยหมอลำ
หมอลำเหรอ
เวทีนี้เลิศสุด
เออ
เวทีเนี้ยเลิศ
ก็น่ารักมาก Wonderfruit เข้ามาก็มีกิจกรรมมากมาย ซึ่งพลอยก็ถ่ายไม่หยุดเลยค่ะ กล้องอัจฉริยะมาก ไปแป๊บนึงนะสวยมาก สวยมาก เราช่วยปรับการย้อนแสงด้วย งานทิวทัศน์
เฮ้ยเจอญาติเจอญาติภูภู
อุ้ยภูจะให้ดู landscape ให้ดูญาติก่อน
ญาติญาติ ญาติ
นี่ค่ะญาติค่ะ รายการหอซิสค่ะภูค่ะ ทิวทัศน์นะคะ แล้วพอปรับมาเป็นคนปุ๊บหนึ่งสองสามนี่นะคะ พอเปลี่ยนเป็นนี้ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นคนไหมอ่ะเปลี่ยนเป็นคนแล้วเห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็นคนแล้วเห็นไหมคะ
เล่นอะไรเนี่ยครับ
ช่วยทำงานก่อนแป๊บหนึ่งขอบคุณน้องบูมาก อ๋ออยากเอาลิ้นจี่แบมแบมมา อยากเอาหมามาด้วยอ่ะ ก็สำหรับงาน Wonderfruit นะคะ ก็เป็นงานเทศกาลดนตรีที่รวมหลาย
เออ
ๆ อย่าง ซึ่งเจ๋งมากอ่ะ คือเห็นแล้วแบบดีใจที่เมืองไทยมีงานแบบนี้
เหมือนเมืองนอกเลยเนาะ
เหมือนเมืองนอกเลยเหมือนงาน
เหมือนโคเชล่าที่เราไปเนาะ
ใช่ คล้าย ๆโคเชล่านะ
แต่เป็นเวอร์ชั่นแบบว่ามี activity มากกว่านะ
ใช่
โคเชล่ามันคือเป็นแบบ
คือคอนเสิร์ตอ่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตเนาะ
อันนี้ก็จะมีเวทีเล็กๆๆๆมีซุ้มอาหารเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วก็จริง ๆ อ่ะ คนเอเชียชอบมาก ที่มีซุ้มถ่ายรูปเยอะมาก
หาไม่เจอ
หยุดทุกสองเมตร เพราะว่าเจอเพื่อนทุกสองเมตร
อยู่ไหนก็เลยแบบ ก็เลยคิดว่า
เพื่อนคริสบ้าง เพื่อนพลอยบ้าง เห็นไหมสองเมตร
ค่ะของ sisters
เอเรนค่ะ
นี่เป็นของวัง sisters อีกคนหนึ่งคนนะคะจริงๆแล้วเป็นลูกหลงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ไฮอีกรอบ พี่แพมนี่รายการหอวัง sisters
อ๋อสวัสดีค่ะ
นี่เจ้าของงานค่ะ เจ้าของงาน Wonder Fruit ค่ะพี่สาวเจ้าของงาน Wonder Fruit ส่งให้มามี
พี่สาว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  นิกกี้
อันนี้กี้สวัสดีค่ะ Family Friend Family Friend
เพื่อนแม่มากมาย
ส่งมาด้วยนะ
อันนี้ก็หลังจากทักทายเอิ่มญาติทั้งหมดของคริสนะคะ ของ Family Friend ก็ถามพี่แพมดีกว่าค่ะ พี่สาวของเจ้าของงานทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมีอะไรจะแนะนำไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมา
อันนี้ปีที่ ห้า นะคะ ทุกปีมันก็มี
ค่ะ
development มากขึ้น Taste of Wonder ก็เป็นที่ที่แบบสามารถซื้อพวกอุปกรณ์มาแต่งตัวให้มันดู
อืม
festival ได
อืมค่ะ
้ ตอนนี้มี bath steam bath ที่สามารถที่จะเวลาร้อนช่วงกลางวันก็ไป cool down ได้เหมือนกัน
เออ
มี Camp Wonder ให้เด็กด้วย สามารถพาเด็กมาได้ แล้วก็
เห็นมีคนเอาเอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยพี่แพม
ใช่สามารถแต่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อ คือต้องแบบพิเศษพิเศษใช่ไหม
แต่ ใช่ต้องบัตรพิเศษให้ลูกหมาได้
ไม่ใช่เพราะหมาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็น another person
exactly.
โซนช้อปปิ้งพวกเราชอบมากอยู่แล้ว อันนี้ร้านเหรอคะ
ไม่ใช่โซนนางนาง
อันนี้นะคะคือ
โซน
ช่วย
อันนี้คือทั้งโซนก็คือ Taste of Wonder นะคะ ก็จะเป็นโซนแฟชั่น Wonder Salon แล้วก็ที่มาคุณมาเมื่อวาน คุณได้แต่งหน้าไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ glitter เดี๋ยวทำใหม่อีกรอบ
นี่เป็นเสื้อผ้าทั้งหมด
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนอันนี้เข้าไปดูก่อน
ส่วนอันนี้คุณต้องดูอันนี้ก่อน เพราะว่าอันนี้คือเป็น
ได้ค่ะ
Wonderfruit Exclusive Upcycle Collaboration นะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ Wonderfruit เนี่ย เรามี collaboration กับศิลปินแล้วก็ดีไซเนอร์ที่เอาเสื้อผ้าหรือว่าเป็นเศษผ้าที่เหลือใช้เนี่ยเอามาทำใหม่
อ่า อ่า อ่ะ
อ่ะ ต้องมา มันต้องมา
อ่ะ ดอกไม้ทำไมฉลาดจังอะ
นานมากเลย
น้องมาเที่ยว ลินลินโอ้ยการเรียกผมก่อนเข้ากล้องเนี่ย
สะบัดผมหน่อย สะบัดผมหน่อยสะบัดหน่อย
เออ
อีกสะบัดอีกสักทีสะบัดอีกสักที
เออ เล่นตลกพอแล้วแหละ
นี่ เดี๋ยวรอคอนเสิร์ตมาเราก็ถ่ายคอนเสิร์ตนี่ ก็เป็นรูปพระจันทร์ เป็นโหมดกลางคืนจะบอกว่าโน้ตเก้านี่ฉลาดมาก ไม่ต้องทำอะไรเลยจบเลยครบ
อ้าคุณช้อนส้อม
อร่อย
พิซซ่าทรัฟเฟิลอร่อยมาก น้องขอถ่ายรูปคริสถามว่าเห็นหรือเปล่า น้องเปิดรูปให้ดู
Samsung Galaxy Note เก้าค่ะ
อะไรนะคะ
Samsung Galaxy Note เก้า
Samsung Galaxy Note เก้า ไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้าง S Pen นะคะหนึ่ง
จะเลือก
สอง สาม
กดไปเรื่อยๆ
นี่รุ่นน้องค่ะ เดนิสหล่อมาก
เออจริง
เออ หล่อมาก
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหล่อ
ขี่มอเตอร์ไซค์ล้อหล่อหล่อ
เราชอบการที่เขาใส่เสื้อกลับด้านเขาได้เอาของเขาใส่ข้างใน แต่เขาไม่ไว้ข้างนอก
อ๋อเหรอ
ใส่เสื้อกลับด้าน
อ๋อเหรอ เก่งจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นเทคนิคใหม่ของแฟชั่น
จริงปะเนี่ย เออว่ะจริงด้วยว่ะ เพราะว่าป้ายอยู่ข้างในเห็น
อ๋อพลอย
กูเชยเอง
เชยเองพลอยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย เทคนิคใหม่ของแฟชั่น สำหรับงาน Wonderfruit นะคะ ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ ปีหน้าก็รีบจองตั๋วแล้วกันนะคะ เพราะว่า
จริงๆ Early Bird นะถูกกว่าเยอะมากแพงค่ะ
เออเอา Early Bird เลยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะมาก็คือ Early Bird ดีกว่า
มาเถอะจริง ๆ แล้วมันมี activity นอกจากคอนเสิร์ตไง มันมีอย่างอื่นด้วย
ใช่มีอาหาร มี music
มันมีนี่ด้วยกิจกรรมแบบต่างๆ มีเวิร์กช็อปเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
บางคนถ้าเกิดอยู่ถึงเช้านะคุณ คุณก็นี่เลยโยคะไปเลย
อุ้ยพลอย เข้านี้ดีกว่า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เกิดมาดอยวาสนา
Can I have one? รักพลอยมาก ขอนานมากแล้วเขาไม่ให้
โอ้ให้แล้วให้
เด็ก reject สุด Can I have one please? No?
เอา คิดคิด